สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ด้วย Pajamas Party Makeup Look อย่างนี้เลยนะคะ ออนเชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนเดี๋ยวนี้นะ ก็จะมีแบบไปปาร์ตี้กับเพื่อนสาวเป็นแบบ Girls Night Out บ้าง หรือว่าปาร์ตี้ชุดนอนบ้างนะคะ แล้วออนก็ได้เอา look นี้นะคะ ที่เน้นในการใช้ glitter ต่างๆนะคะ มาแต่งแต้มสีสันนะคะ ให้เราดูโดดเด่นขึ้นมานะคะและดูมีอะไรค่ะ ไฮไลท์ของวันนี้นะคะ อยู่ที่การใช้ glitter นะคะ มาสร้าง look นะคะ ให้ดู colorful ดู playful อารมณ์แบบว่าสนุกสนานนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะโสดในวันวาเลนไทน์แต่ว่าเราก็ไม่ง้อผู้ชายค่ะ ดังนั้นออนเลยเตรียมผิวหน้าของออนมาแล้วนะคะ และเราก็พร้อมสำหรับการแต่งหน้าเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ว่าขั้นตอนแต่งหน้าจะเป็นยังไง อย่างแรกนะคะ เราจะใช้อายแชโดว์โทนสีชมพูนะคะ ลงเป็นตัว V ตรงหางตาอย่างนี้เลยค่ะ โดยที่เราจะเน้นใต้ตานะคะ ให้สีค่อนข้างชัด แต่ว่าตรงด้านบนเนี่ยไม่ต้องสูงมาก ต่อมานะคะ ออนจะใช้ blush on สีชมพูอ่อนนะคะ ปัดหน้าแก้มนะ แล้วก็ค่อยๆ blend สีไล่ออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ออนก็จะติดขนตาปลอมค่ะ โดยที่ขนตาวันนี้ออนจะเลือกเบอร์ที่เป็นธรรมชาตินิดนึงนะคะ จะเป็นเบอร์ Real Me นะคะของ onnbaby Lashes นี่ เราก็ติดเข้าไป เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอากากเพชรนะคะ ค่อยๆติดบนหัวคิ้วนะคะ เพิ่มความครีเอทีฟเข้าไป โดยกาวที่ออนใช้นะคะ จะเป็นกาวขนตาปลอมธรรมดานะคะ พอติดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้แหนบนะคะ ค่อยๆกดทับไปอีกรอบนะคะ เพื่อความแน่นนะ ต่อมานะคะเราจะใช้ mixing base นะคะ ในการแต้มนะคะ บริเวณใต้ตาอย่างนี้เพื่อเตรียมขั้นตอนของการแปะ glitter ค่ะ ต่อมานะคะออนก็จะเอาเพชร glitter เม็ดใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ มาแปะตรงหางตาอย่างนี้ค่ะ ใช้กาวขนตาปลอมติดเหมือนเดิมนะคะ ดูกันจบแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันกับ Pajamas Party look ง่ายๆ look นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ